สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ก็ ศูนย์เจ็ด สี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับอ่ะเช้าของวัน พระวันหนึ่งเหมือนกันนะครับคือพระ ใหญ่อีกวันหนึ่งนะครับวันปิยมหาราชนั่นเองครับเป็นวันหยุดสบายๆนะครับ อ่ะเรื่องราวของวันนี้นะครับอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า เป็นเรื่องราวส่วนตัวที่ผมออกกำลังกายนะครับและได้สรีระร่างกายอย่างนี้ครับไม่ได้สวยไม่ได้งามไม่ได้เลิศเลออะไรมากมายครับแต่ก็มีความภาคภูมิใจตรงที่ก่อนหน้าน้ำหนักเราเนี่ยเก้าสิบกิโลครับทานไม่บรรยะบรรยังใช้คำพูดบ้านๆอย่างนี้เลยครับ ทานทุกอย่างนะครับที่ที่ทานได้นะครับยกเว้น อาหารพิสดารไม่ทานอาหารทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเนื้อเนื้อหมูอะไรทานหมดครับก้อยเนื้อซอยแส่ซอยจุผมคนผมเป็นคนอีสานนะครับฉะนั้นทานทุกอย่างนะครับทานหมดเลยนะครับไม่ว่าจะดื่มเหล้าไม่ว่าจะสูบบุหรี่เอาทุกอย่างครับ แล้วร่างกายไม่ค่อยจะสู้ดีน้ำหนักเก้าสิบกิโลครับกลับมาจากการทำงานดึกๆดื่นๆไม่ว่าจะเป็นสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ยังทานข้าวอยู่ครับทานไม่เป็นเวล่ำเวลาทานไม่บรรยะบรรยังครับโดยรวมครับแล้วทีนี้ความดันของเราสูงนะครับเป็นความดันสูงความดันหนึ่งร้อยหกสิบน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเบาหวานร่วมด้วยพร้อมกับโรคเกาต์ปวดข้อปวดตามข้อตามขาตามอะไรอย่างนี้นะครับ อาการไม่ค่อยสู้ดี เลยหันมาดูแลสุขภาพนะครับก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปหมดเลยครับเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้หนักมื้อเช้าเบามื้อเที่ยงละมื้อเย็นนะครับหนักมื้อเช้าเบามื้อเที่ยงละมื้อเย็นนะครับและทานอาหารเน้นปลา ปลาผักไข่ปลาผักไข่นะครับนะครับเน้นอย่างนี้เลยนะครับเน้นทานอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ ร่างกายเราเริ่มดีขึ้นแล้วออกกำลังกายร่วมด้วยครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเช้าเย็นแรกๆผมเล่นเช้าเย็นแล้วครับทำยังไงก็ได้ให้เหงื่อเราออกทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายเราได้เผาผลาญออกไขมันเราออกไปกับเหงื่อเรานะครับ เล่นลูกกลิ้ง ร่วมด้วยตบสุดท้ายออกกำลังกายทุกท่วงท่าวอร์มร่างกายไม่ว่าจะวิ่งรอบห้องพื้นที่ห้องผมแคบๆวิ่งกลับไปกลับมานะครับแล้วก็วิดพื้นร่วมด้วยนะครับทำเท่าที่เราทำได้ไม่ต้องไปฟิกว่าเราต้องทำได้เท่านั้นเราต้องทำได้เท่านี้หุ่นเราต้องทำไมมันช้าจังทำไมมันเจ็บจังอย่าพึ่งท้อครับเจ็บคือเจ็บเจ็บแน่นอนปวดแน่นอนกล้ามเนื้อปวดกล้ามเนื้อหน้าท้องปวดปวดทุกสัดส่วนบางครั้งนอนแทบจะเป็นไข้แทบจะทานยาไอ้แก้ปวดยาคลายเส้นไม่ต้องไปทานมันครับให้มันปวดอย่างนั้นปวดแล้วค่อยๆฝืนมาทำมันการปวดของเราบางครั้งเราออกมา ตื่นขึ้นมาตอนเช้าอุ้ยทำไมปวดจะเออแทบจะ แทบจะยืดตัวไม่ค่อยได้บางคนนี่แทบ ที่เม้นกับผมมาแทบไส้ติ่งจะแตกมันปวดมากปวดร้าวระบมไปหมดปวดจนถึงท้องน้อย ผู้หญิงบางคนเนี่ย แน่นอนครับคนที่ออกกำลังกายคนที่ประสบความสำเร็จคนที่หุ่นดีๆหุ่นที่สวยหุ่นเพียวๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องผ่านการปวดมาครับเพราะว่าสุขภาพที่ดีไม่ได้มาง่ายๆครับไม่มีขายด้วยครับการที่มีขายแบบเร่งรัดไม่ดีครับการดีที่สุดคือการออกกำลังกายทุกเช้าทุกเย็นอย่างสม่ำเสมอสละเวลาให้กับตัวเองอย่าบอกว่าไม่มีเวลาครับเดี๋ยวท่านจะไม่มีคำตอบให้กับตัวของท่านเองขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ